กิจกรรม Go Fest กิจกรรมส่งท้ายแล้วเล่นได้ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็ กิจกรรมนะฮะโปเกมอนโกเฟสรอบสุดท้ายนะครับ คือกิจกรรมส่งท้ายของปีนี้แล้วล่ะสำหรับโกเฟสลากยาวมาถึงกลางปีเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ โกเฟส จัดโกเฟสใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการจัดโกเฟสตามประเทศต่างๆ เราก็ได้เล่นไปยิบย่อยไปนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับ ก็เล่นได้ทั้งคนที่มีตั๋วและไม่มีตั๋วนะฮะ ในนี้เขาจะบอกว่ามันจะเป็นประสบการณ์ฟรีนะครับ ประสบการณ์ฟรีในวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึง 6 โมงนะฮะ 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานั่นเอง ตามเวลาประเทศไทยนะครับ หรือว่าตามเวลาท้องถิ่นของทั่วโลกอะไร นะฮะ เทรนเนอร์ทุกคนสามารถเพลิดเพลินไปกับสิ่ง ต่อไปนี้ได้ไม่ว่าจะมีตั๋วหรือไม่มีตั๋วก็ตาม 1. เรื่องสั้นงานวิจัยพิเศษครับ อันนี้ทุกคนจะได้รับ quest มานะครับ แล้วก็ทำผมคงไม่มีเวลามานั่งอธิบายแน่นอนนะฮะเพราะว่าออกไปเล่นพร้อมๆกันและคงยาวไปถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ ถ่ายภาพระหว่างงานนะฮะเพื่อเจอเซอร์ไพรส์นะฮะ แล้วก็เราจะอาจจะได้เจอกับ shiny มุนน่านะซึ่งจะมาเป็นตัวแรกใช่ไหมไม่ใช่เป็นการปล่อย shiny ครั้งแรกของมุนน่าด้วยนะครับมุนน่าก็ไอตัวเนี่ยชมพูชมพูเนี่ย นะฮะ รูปร่างเหมือนแบบตัวอ่อนในท้องยังไม่รู้นะผมก็ <laughs> ตัวเนี้ยนะฮะ แล้วก็จะได้ไอเทมอวตารพิเศษนะครับ ก็จะมีหมวกนะฮะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก นิฮิริโกะนะฮะก็หมวกเจ้าตัวนี้แหละนี่นะไอ้มนุษย์ต่างดาวเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้นี่ แล้วก็เสื้อนะฮะที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก บัสวูนะฮะนี่ไอ้ตัวนี้เสื้อกล้ามเสื้อนักกล้ามแล้วก็ชุดนะฮะ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากโกอันต้ารีคอนสควอตนะฮะชุดนี้นะฮะทั้งชุดเลย หมวกเสื้อชุด ไม่น่าใส่เลยนะครับ <laughs> แล้วก็สติกเกอร์นะ สติกเกอร์ โปเกมอนโกเฟสนะ แล้วก็กิจกรรมนะครับ ภายในงานเนี่ยก็จะปล่อยโปเกมอนตามเวลานะครับตามเวลา นะฮะปล่อยโปเกมอนตามเวลานะจ๊ะ 10 โมงจนถึงเที่ยงนะฮะก็จะปล่อยนี่ฮะ ปิกาจูนะฮะที่ใส่ผ้าพันคอนี่ของเจ้าเชอร์มิน นะฮะสกายเชอร์ครับใครหาอยู่นี่มาแล้ว ปินสีครับหรือพินเซอร์นะฮะซาดูดูครับ หรืออุซกีนะฮะหรือแล้วก็ฮิตมอนท็อปครับนี่ เมดิไทครับอโนลิตครับ คลิกเกียดนะครับ วูแบทครับคาราบาสนะฮะนี่ ก็ 10 โมงจนถึงเที่ยงจะเป็นตัวนี้ตัวเหล่านี้ตัวที่น่าเก็บก็นี่ฮะพิกาจูครับสกายเชอร์ครับ แล้วก็ฮิตมอนท็อปเมดิไทถ้าใครอยากได้นะ คาราบาสกับวูแบทก็เก็บได้ครับถ้าใครยังไม่มี shiny นะครับ แล้วในช่วงของ 11 โมง10ไอเที่ยงจนถึงบ่าย 2 โมงนะครับก็ปิกาจูเขาออกทุกงานอยู่แล้วนะฮะ จะมีมาช็อปนะฮะจีโอดูดครับ ฮิตมอนลีครับฮิตมอนเฉิน แมกมา นูเมลครับ คานิดอสครับ ดิวเบอร์ครับ แอ็กเซลครับโอ้โห ตัวไหนน่าเก็บก็มาช็อปน่าเก็บ จีโอดูดน่าเก็บนะครับ ส่วนฮิตมอนจันฮิตมอนเฉินกับฮิตมอนลีนี่ก็แล้วแต่นะครับถ้าเก็บก็เก็บฮิตมอนเฉินดีกว่า นะฮะสองตัวนี้นะฮะ ตรงนี้เขาเห็นว่าเขาเอามาจากเฉินหลงไม่รู้จริงเปล่านะฮะ ส่วนตัวนี้มาจากบูสลีวะ นะฮะ ก็ว่ากันไปครับก็อาจจะเป็นไปได้นะ <laughs> แล้วก็แมกมาครับนูเมลครับ คานิดอสตัวนี้อ๋อนี่พูดไปแล้วเนี่ยแล้วก็แอ็กเซลครับนี่ตัวนี้น่าเก็บนะฮะดิวเบอร์กับแอ็กเซล แล้วก็ช่วงบ่าย 2 โมงจนถึง 4 โมงเย็นครับ ปิกาจูมาอยู่แล้วนะฮะมีเอเล็กตาบัสอิเล็กไตครับ ชิงครับไลลีฟครับ เบอร์มี่ครับคอมบีครับ ฟุนกัสครับโจติกเชลเมดแล้วก็สตันฟิตที่น่าเก็บ3ตัวนี้ครับ โจติกเชลเมดแล้วก็สตันฟิตครับ นะ แล้วก็ช่วง 16 โมง16 โมงอะไรล่ะโอ้14 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ก็จะมีนี่ บาโบซอฮะ ปิกาจูครับ เชลแฟรี่ครับ แล้วก็เทนทาคูครับ ชันซีครับเทงเจล่าครับ ออมไนท์ครับจิโกลิต้าพอวิกเบอร์มี่มุนน่า นะฮะฟิลิสครับ แล้วก็ สวลิกครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยอะไรนะม้าน้ำอ่านว่าอะไรสเกิลนะฮะ ตัวนี้ ตัวที่น่าเก็บบังเอิญเป็น starter นะครับตัวนี้น่าเก็บตัวนี้น่าเก็บ บาโบซอลน่าเก็บน่าจะมีกันเยอะแล้วนะ ชิโกริต้าน่าเก็บนะครับ ชันซีถ้าใครไม่มีนะเชอร์แฟรี่ก็น่าเก็บแทงเจล่าก็ใช้ได้ครับมูน่าเพิ่งจะมี shiny นะครับ แล้วก็นี่ฮะไอตัวนี้ ผีแมงกะพรุนเนี่ยนะ ผีน้ำเนี่ยเก่งทีเดียวเชียวนะครับ ก็เก็บไปด้วยนะฮะ และการตีบอสครับก็จะแบ่งเป็นช่วงเวลาเช่นกันนะจ๊ะ ไม่ใช่แบ่งเป็นช่วงเวลาสิ ตีบอสก็จะสุ่มออกมาตั้งแต่เช้ายันเย็นนะฮะ บอส1ดาวจะมีปิกาจูครับ แอ็กเซลครับแล้วก็ ล็อกลัฟครับ บอส3ดาวจะมีสนอแลกครับสลามานครับ ดูดีกอนครับแล้วก็ดัตตินะฮะดัตทริกนะครับ โทราแคทครับ แล้วก็นี่อ่านว่าอะไรอ่ะบีออนนะฮะ บีออนนี่ไหมตัวนี้นะฮะ น่าเก็บตัวไหนตัวนี้ก็น่าเก็บจริงๆก็น่าเก็บหมดนะเนาะ ดูดีกอนก็น่าเก็บสลามานก็เฉยๆสลามานเอาไปตีบอสตียิมได้นะฮะ ก็แอ็กเซลน่าตีครับ แล้วก็บอส5ดาวจะแบ่งเป็นช่วงเวลานะจ๊ะอันนี้ฟังให้ดีนะจ๊ะ ตัวอื่นผมไม่ตีหรอกนะครับผมก็จะไล่ตีนี่แหละ ช่วง 10 โมงจนถึงเที่ยงเนี่ยจะเป็น เพอ เฟอโรโมซานะไอตัวนี้ที่เหมือนแมลงสาบเนี่ยนะครับ ขาวๆเนี่ย มันเป็นตัวใหม่ดีไม่ดีผมไม่รู้ แต่ต้องตีนะครับก็จะอยู่ในช่วงเวลา 10 โมงถึงเที่ยงจะเป็นตัวนี้ผมไม่สามารถมาไลฟ์ตีได้นะครับผมต้องออกไปตีนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนหาที่เล่นด่วน นะครับ แล้วก็ ช่วงเที่ยงจนถึง2 โมงบ่าย2 โมงนะฮะบุชวูวูวู อะไรวูสักอย่างเนี่ยนะฮะไอ ยุงนักกล้ามเนี่ยนะครับ จะอยู่เที่ยงถึง2 โมงนะเที่ยงถึงบ่าย2 โมงนะครับ แล้วก็ที่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อูคิทรีนะฮะต้นไม้ ซูซัวคิทรีป่ะอ่านงี้ป่ะ ช่างมันเถอะ ไอตัวต้นไม้สีดำๆเนี่ยนะครับจะอยู่ตั้งแต่บ่าย2 โมงจนถึง บ่าย4 โมงนะครับ แล้วช่วงบ่าย4 โมงจนถึง18หรือว่า6 โมงเย็นนะครับ รวมครับสุ่มมาเลยผมคิดว่าเวลาที่ใช้ในการตีบอสเนี่ยนะฮะบอสอยู่น่าจะน้อย เพราะว่ามันจำเป็นต้องเกิดเยอะนะครับ ก็อาจจะเกิดครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ไข่ก็มาปุ๊บแตกปั๊บ ก็พยายามตีเก็บให้เยอะที่สุดละกันเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะมาอีกไหมนะครับ ตัวทั้ง3ตัวเนี่ย4ตัวเนี่ยน่าจะได้ใช้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นตีกันไว้เยอะๆละกันนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงสิทธิพิเศษสำหรับคนมีตั๋วกันบ้าง นะฮะไอที่พูดผ่านมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนเล่นได้นะครับสำหรับคนที่มีตั๋วนะฮะ ก็จะได้พบกับ Shiny Unown ตัว N แล้วก็ตัว X นะครับซึ่งมาครั้งแรกเลยมั้งเนี่ย แล้วก็หมุนยิมเพื่อรับบัตรตีบอส9ใบนะครับเป็นบัตรตีบอสแบบใต้ยิมนะ ก็คือหมุน1ตียิม1ตัวหมุนก็จะได้อีก1ใบไม่สามารถสะสมได้นะฮะเพราะฉะนั้นตีให้ครบ9เลย ถ่ายรูปนะเจอเซอร์ไพรส์ครับ รับ 5,000 XP ครับในการตีบอสนี่เพิ่มเติมนะเพิ่มเติมเจ๋งดีว่ะ น้ำหอม จะอยู่เป็นเวลา2ชั่วโมงเพราะฉะนั้น10โมงปุ๊บเปิดไปเลยครับ มันอยู่2ชั่วโมงใช่ไหม10 11 12นะ13 4 15เห็นไหม12 12ถึง13 14 15 16 17 18ก็เพราะฉะนั้นเปิด3อันรวด นะฮะน้ำหอมเปิดไปเลย3อันรวด แล้วก็รับ XP คูณ3จากการหมุนเสาและยิมนะครับ ระยะฟักไข่ลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วก็10โมงนะฮะ จะได้จับเทรนเนอร์ที่จับ ไอเชอร์มิน Sky Form แล้วจะสามารถเปลี่ยนเป็น Land Form ได้นะครับ ถ้า Sky Form ไม่ชอบ Sky Form ก็เปลี่ยนเป็น Land Form ซึ่งไม่รู้อันไหนดีไม่ดีเดี๋ยวผมหาข้อมูลอีกทีนึง แล้วก็มีงานวิจัยพิเศษให้อันนี้สำหรับคนมีตั๋วนะจ๊ะ นะฮะ ก็ผู้ถือตั๋ว final นะฮะตึ๊ดๆจะได้ เผชิญหน้ากับ Sky Form รับไอเทมในเกมเผชิญหน้ากับ Sky Form นะครับ โอ้แสดงว่าจะได้ เชอร์มิน2ตัวเหรอนะ แล้วก็จะได้เสื้อเชอร์มิน Sky Form หมวกกันน็อกที่ไม่มีกระบังหน้าก็คืออันนี้แหละมั้งนะฮะ แล้วก็ช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงนะฮะ เทรนเนอร์ทุกคนที่ รวมถึงผู้ไม่มีตั๋วนะจะได้เข้าถึงกิจกรรมพิเศษนะครับ แล้วก็ ช่วง12เที่ยงนะฮะเทรนเนอร์ที่มีตั๋วจะ ที่จบเรื่องงานวิจัยพิเศษไปแล้วนะครับ นะฮะจะได้รับงานวิจัยพิเศษนะฮะเฉพาะคนที่จบไปแล้วนะ ก็คือใครที่ทำงานวิจัยพิเศษ ตอนแรกจบนะฮะตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนะครับที่มาครั้งแรกเนี่ยจบก็จะได้รับงานวิจัยพิเศษเรื่องที่2ต่อเลย นะครับ เพราะฉะนั้นควรทำให้จบ ใครมีค้างอยู่ควรทำให้จบ และช่วง 14 นาฬิกานะครับ เทรนเนอร์ที่มีตั๋วนะฮะที่ทำงานวิจัยพิเศษเฉพาะครั้งแรกเสร็จสิ้นแล้วจะเริ่มเรื่องราวงานวิจัยพิเศษเรื่องที่2ได้ ก็แสดงว่าเทรนเนอร์ที่ มีตั๋วนะฮะที่จบเรื่องงานวิจัยครั้งแรกจะได้รับ งานวิจัยพิเศษ เรื่องแรกอีกครั้งหนึ่งเหรอ ก็จะน่าจะได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ 14 นาฬิกาเริ่มเรื่องที่2นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำให้เสร็จ แล้วก็มาเริ่มอีกทีบ่าย 2รับงานวิจัยพิเศษใหม่นะเฉพาะคนมีตั๋วนะ แล้วก็ 4 โมงเย็นนะครับ เทรนเนอร์ที่มีตั๋วนะฮะที่ได้ทำงานวิจัยพิเศษแล้วนะครับ ทั้ง2อันเสร็จสิ้นแล้วสามารถเริ่มต้นงานวิจัยพิเศษครั้งที่3ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เที่ยง เรื่องราวตอนที่1บ่าย 2เรื่องราวตอนที่2บ่าย 4เรื่องราวตอนที่3นะครับ เพราะฉะนั้นก็รีบทำ quest ให้มันเสร็จๆนะอย่าไปดองไว้ น้ำหอมนะฮะสำหรับคนที่ถือตั๋วนะครับ จะเจอโอ้โหอภิมหา อันโนนครับ 10 โมงจนถึงเที่ยงครับเจอกาลาเลียนมิสเตอร์ไมล์ตัวนี้ผมอยากได้ อันโนนตัว B อันโนนตัว G อันโนนตัว N อันโนนตัว O ครับ อันโนนตัว P ครับ อันโนนตัว S ครับอันโนนตัว X ครับ แล้วจะได้จับเจ้านี่ฮะลิงพืชตัวนี้นะฮะ ประเสริฐนะชื่อประเสริฐ หรือพันแสงนะฮะ <laughs> และช่วงเที่ยงจนถึงบ่าย 2 โมงครับก็จะเจออันโนนเหมือนเดิมปึ๊บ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 นะครับ แล้วเจอเต่าเพื่อ นะครับ แล้วก็เจอแพนเซียครับนี่ ตัวลิงไฟ นะฮะ เสร็จแล้วก็ช่วงบ่าย 2 โมงจนถึง 4 โมงก็เจออันโนนเหมือนกันนะฮะแต่จะเจอ เคลิงนะคลิงนะฮะ ทำไมตรงนี้เป็นภาษาไทยวะงง แล้วก็ช่วง 6 โมงจนถึง ช่วง 4 โมงจนถึง 6 โมงเย็นนะครับก็จะได้เจอโทเปียสนะครับ ทำไมตรงนี้มันเป็นภาษาไทยวะผมงงว่ะ แล้วก็ไอ้ลิงน้ำนะฮะแล้วก็นี่ผีน้ำนะครับ คนที่มีตั๋วก็จะเปิดน้ำหอมนะฮะมีน้ำหอมเพิ่มเติมแล้วก็มี quest เพิ่ม ได้เสื้อและได้จับ เชอร์มิน2ตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะว่ากันไปครับ ก็ทุกเรื่องราวนะฮะทุกคนที่มีตั๋วและไม่มีตั๋วเล่นได้หมดเลยคนที่มีตั๋วเขาจะมีงานวิจัยพิเศษเพิ่มแค่นั้นเองนอกนั้นเหมือนกันนะครับ คนที่มีตั๋วเนี่ยก็จะได้ลดไข่ ลดระยะฟักไข่ได้งานวิจัยพิเศษเพิ่มแล้วก็น้ำหอมเขาจะมีโปเกมอนอันโนออกมาเพียบเลยนะครับ อันนี้เจ๋งมาก นะครับเจ๋งมากจริงๆ ก็ซื้อตั๋วได้นะครับในราคา400 บาท แต่ถ้าใครเคยซื้อแล้วก็ไม่ต้องซื้ออีกนะครับ แต่ถ้าใครเคยซื้อแล้วนะฮะมีเพื่อนอยากเล่น สามารถซื้อตั๋วให้เพื่อนเป็นกิฟต์ได้ในราคา140 บาท นะฮะ140 บาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ละนะครับผม อ่ะก็ ใครอยากได้ตั๋วราคา100 กว่าบาทก็จ่ายเงินให้เพื่อนและให้เพื่อนซื้อส่งเป็นกิฟต์ให้ละกันนะครับผมโอเคสรุปก็มีประมาณนี้นะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะ ผมจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ นะฮะไว้แค่นี้สวัสดีครับ